ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆได้แล้วณตอนนี้นะครับผมครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ แล้วก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับผมวันนี้ครูอภินันท์ก็เช่นเดิมนะครับผมนำหนังสือเรียนนะครับ มาสอนให้กับนักเรียนนะครับนะ สอนให้ทุกหน้าเลยนะครับ ตอนนี้ถึงหน้า แปดสิบเก้า แล้ว หน้า แปดสิบเก้า นี้นะครับ ชื่อหัวเรื่องก็คือ curricular cut นะครับ นั่นก็คือตัดเอาเนื้อเรื่องบางบางเรื่องนะครับ ในโลกนี้มาให้นักเรียนได้เรียนกันนะครับนะตัดมาเป็นหลักสูตร วันนี้นำหัวเรื่องที่ตัวย่อว่า พี เอช เอช อี นะครับ พี เอช เอช อี นะครับก็ย่อมาจากนะครับ Personal Social and Health Education นะครับ แปลมาจากหลังนะครับ แปลว่าการศึกษาเกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับสังคมและสุขภาพนะครับ ส่วนบุคคลนะครับนะ นี่คือคำแปล ข้อแรกนะครับผมเขาบอกว่า look at the heading นะครับ ให้ดูที่หัวเรื่องนะครับนะ in the text ในเนื้อเรื่องที่กำลังจะเรียนนะครับ ในบทความที่จะเรียน what are these words ว่าคำศัพท์เหล่านี้ in your language นั้นหมายความว่าอะไรนะครับนะนี่คือคำแปล หัวเรื่องที่นำมาเรียนวันนี้นะครับ ก็คือแอลกอฮอล์นั่นเองนะครับนี่นะครับนะแอลกอฮอล์ แล้วก็พาดหัวว่า what it does to your body what it does to your body ไม่ได้เป็นภาษาที่ถูกต้องนะครับนักเรียนไม่ได้เป็นคำสั่งนะครับนะ ถ้าเป็นคำสั่งนี่มันจะถามว่า what does it นะครับนะ what does it do นะครับหรือว่า what does it get หรือ what does it make นะครับ to your body นั่นคือเป็นคำ ประโยคที่ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์นะครับ แต่ถ้าเขียนอย่างนี้นะครับ what ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าอะไรนะครับนะแปลว่าซึ่งนะครับนะ นี่คุณครูมาแปลไว้ให้ตรงนี้นะครับ นะครับแอลกอฮอล์ซึ่งนะครับ it ในที่นี้มันมันก็คือแอลกอฮอล์นะครับ does ทำนะครับ to ต่อนะครับ your body ร่างกายของคุณ ซึ่งมันทำต่อร่างกายของคุณ คุณครูก็เลยแปลให้อยู่ในรากศัพท์เดิมนะครับ ซึ่งมันกระทำต่อร่างกายของคุณ นะครับแอลกอฮอล์กระทำอะไรต่อร่างกายของคุณ มาดูในหัวข้อตรงนี้กันอีกนะครับนะ Alcohol can be bad for everyone bad เป็นคำ adjective นะครับผมต้อง นะใช้กับ verb to be นะครับ และ verb to be ที่ตามหลัง modal verb นั้นต้องเป็น be เท่านั้นนะครับนะ can be นะครับ can is can am can are ไม่มีนะครับนะต้อง can be แอลกอฮอล์สามารถเป็นสิ่งที่เลวร้ายนะครับถ้าแปลตามคำศัพท์สำหรับทุกๆคน นั่นก็คือแอลกอฮอล์สามารถสร้างความร้ายกาจนะครับให้กับทุกคนได้นี่คือสำนวนของครูพี่นันนะครับ ก็แล้วแต่สำนวนของแต่ละท่านนะครับนะในการแปล คุณครูเน้นเสมอนะครับนะสำนวนการแปลแตกต่างกันได้นะครับผมไม่จำเป็นว่าจะต้องเหมือนกัน แต่อยู่ในเนื้อหาสาระที่จับประเด็นแล้วความหมายเหมือนกันนะครับ Too many alcohol นะครับ นั่นก็หมายความว่าการดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปนะครับ cause causes นะครับเป็นเหตุ problems นะครับให้เกิดปัญหา in your body ในร่างกายของคุณ ประโยคนี้นะครับ ย่อหน้านี้นะครับ ผมมาแปลให้อยู่ตรงนี้นะครับนะครับผมอาอาจจะทับนิดหนึ่งนะครับ จบนะครับทีนี้เรามาดูรายละเอียดตัวย่อยกันหก หกคอลัมน์นี้นะครับนะ คุณครูก็นำมาขยายให้ใหญ่ขึ้นนะครับ โดยคอลัมน์แรกนะครับก็คือ brain นั่นก็คือแอลกอฮอล์มีผลต่อสมองนะครับนะต่อสมองอย่างไร It ในที่นี้คือแอลกอฮอล์นะครับ effect นะครับแปลว่ามีผลกระทบ the brain ต่อสมองนะครับ you can't think คุณไม่สามารถคิดนะครับ and speak แล้วก็พูดได้อย่าง clearly ได้อย่างชัดเจนนะครับนะพอกินแอลกอฮอล์เข้าไปก็จะทำให้พูดไม่ชัดเจนนั่นเอง สังเกตได้จากคนเมานะครับนะไม่ต้องไปดูคนอื่นที่ไหนนะครับนะคนเมาจะพูดไม่เหมือนคนปกตินะครับนะ It can also make you lose your balance. It มันมันในนี้ก็คือแอลกอฮอล์นะครับ can สามารถ also ด้วยเหมือนกัน make you คือทำให้คุณ lose สูญเสียนะครับ your balance balance แปลว่าการการทรงตัวนะครับนะนะครับมันทำให้การทรงตัวนั้น control ยากสูญเสียไปนะครับ เพราะคนเมาจะเดินโซเซเห็นภาพเลยนะครับ ไปข้อที่สองนะครับ มีผลต่อ skin นะครับ ก็คือต่อผิวหนัง It make your skin turn red นะครับ turn red แปลว่าหมุนกลับไปไปเป็นสีแดง ก็หมายความว่าทำให้ผิวของคุณกลายเป็นสีแดงนะครับนะ and you feel warm และทำให้คุณรู้สึกในที่นี้อย่าแปลว่าอบอุ่นนะครับนะทำให้คุณรู้สึกร้อนนะครับ ต้องแปลว่าร้อนเลยนะครับนะนะมีผลต่อผิวหนังแล้วก็ทำให้ผิวหนังผิวหนังแดงแล้วก็ร้อนนะครับ It can also give you spot spot แปลว่าจุดนะครับนะมันสามารถ also ด้วยเหมือนกัน give you ให้คุณ แปลตามคำศัพท์อย่างนี้ก่อนนะ มันสามารถให้คุณเหมือนกันให้อะไรครับ ให้ spot ให้เป็นจุดๆ and rash นะครับให้เป็นผื่น เพราะฉะนั้นความหมายก็คือนะครับมันทำให้ผิวหนังของคุณกลายเป็นผื่นสีกลายเป็นสีแดงและคุณรู้สึกร้อน มันสามารถทำให้คุณมีจุดและผื่นขึ้นตามผิวหนังอ่านี่คือสำนวนของครูพี่นันนะครับ แต่ครูพี่นันบอกแล้วตามสไตล์นะครับ แปลให้ทุกคำศัพท์นะครับ นักเรียนจะได้รู้ว่า it แปลว่ามัน Can แปลว่าสามารถนะครับ also แปลว่าด้วยเหมือนกัน give แปลว่าให้ you แปลว่าคุณ spot แปลว่าจุด and แปลว่าและ rash แปลว่าผื่นนะครับ คุณครูแปลให้อย่างนี้เลยนะครับผมผมนักเรียนจะได้รู้นะครับนะว่าแต่ละศัพท์แปลว่าอะไร มา lung นะครับนะ lung ในที่นี้ไม่ใช่ภาษาไทยนะครับ ถ้าภาษาไทยแปลแปลว่า lung นะครับนะแปลว่ากับ lung ก็คือ lung นะครับนะแต่ว่าภาษาอังกฤษนะครับ lung มาแปลเป็นภาษาไทยแปลว่าปอดนะครับนะแอลกอฮอล์มีผลต่อปอดอย่างไรครับ It make your lung weak. It มันมันก็คือแอลกอฮอล์นะครับ make ทำนะครับ ประธานเอกพจน์นะครับกริยาเติม s ทำ lung แปลว่าปอดนะครับ your ของคุณ weak ให้อ่อนแอ You also get more cold. The cold ในนี้ทำให้เป็นหวัดนะครับนะ you คุณ also ด้วยเหมือนกัน get get cold นะครับนะ get cold แปลว่าเป็นหวัด get more cold ก็คือทำให้เป็นหวัดมากขึ้นนะครับ more แปลว่ามากกว่า คือว่าเป็นหวัดได้ง่ายนั่นเองนะครับนะ คุณครูก็แปลว่าจะทำให้คุณจะเป็นหวัดได้ง่าย หรือเป็นหวัดได้ง่ายนะครับ ต่อไป liver นะครับ liver แปลว่าตับนะครับนะ The liver remove poison from the blood นั่นก็คือเขาบอกหน้าที่ของตับก่อนนะครับนะ ว่าตับนั้นสามารถที่จะ remove move แปลว่าเคลื่อนย้ายนะครับนะ remove ก็คือเคลื่อนย้ายอีกครั้งหนึ่งถ้าแปลตามคำศัพท์นะ poison แปลว่าสารพิษ from แปลว่าจาก blood แปลว่าเลือด คุณครูก็เลยแปลให้ว่า ตับสามารถที่จะขับนะครับนะ ขับสารพิษออกจากเลือดนั่นเองนะครับ แปลให้เข้าใจง่าย Too much alcohol ก็เหมือนกันนะครับ การดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปมากเกินไปนะครับ Too can สามารถ destroy it destroy ก็คือทำลายทำลายมันในที่นี้มันในที่นี้ก็คือตับนะครับ สามารถทำลายตับนะครับนะ จบนะครับผมต่อไปต่อหัวใจนะครับ แอลกอฮอล์นะครับ it is bad มันเลวหรือว่ามันไม่ดีนะครับ for your heart ต่อหัวใจของคุณ It damage นะครับ damage นะครับ แปลว่าทำลาย มันทำลาย the heart muscle muscle แปลว่ากล้ามเนื้อนะครับ กล้ามเนื้อหัวใจ มันทำลายกล้ามเนื้อหัวใจ and slow down นะครับ ก็คือทำให้ช้านะครับ slow down อะไรครับ your heart rate rate แปลว่าอัตรานะครับ อัตราการเต้นนะครับนะของหัวใจของคุณนั้นจะ slow down จะเต้นช้าลงนั่นเองนะครับ ต่อไปต่อ stomach นะครับ stomach ก็คือต่อกระเพาะนะครับนะ it can cause มันเป็นสาเหตุให้ serious stomach problem นั่นก็คือเกิดปัญหาทางด้านกระเพาะอย่างร้ายกาจนะครับ นั่นก็คือทำให้เป็นโรคกระเพาะนั่นเองนะครับ problem แปลว่าทำให้เกิดปัญหา stomach ต่อกระเพาะ serious อย่างร้ายกาจ which ซึ่งนะครับ may อาจจะ even แม้กระทั่งนะครับ lead นำไปสู่ lead to นำไปสู่ death ความตาย ก็แปลว่ามันสามารถเป็นเหตุให้มีปัญหาต่อกระเพาะอาหารอย่างน่าเป็นห่วง ซึ่งอาจซึ่งอาจจะแม้กระทั่งนำไปสู่ความตายได้นะครับ นี่คือสำนวนของครูอภินันท์โอเคนะครับ นักเรียนต้องการที่จะได้คำศัพท์ก็ย้อนคลิปของครูอภินันท์ฟังหลาย ๆ รอบนะครับผมครูไปต่อหัวข้อถัดไปเลยครับ หัวข้อที่ สอง ครับผมคำสั่งบอกว่า which of the following are true about alcohol? Listen and อ่าบังซะแล้วนะครับนะ บังซะแล้วก็ขยับขึ้นมาได้นะครับนะ โปรแกรมนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับ สามารถที่จะขยับได้นะครับอ่าโอเคนะครับ นั่นก็คือ which of the following นะครับ อันไหนในสิ่งต่อไปนี้ are true เป็นจริงนะครับ about เกี่ยวกับแอลกอฮอล์ให้ listen ให้ฟัง and read ให้อ่านนะครับ to find out เพื่อที่จะหาคำตอบ เราไม่ต้องฟังเราก็รู้นะครับ เมื่อกี้เรียนมาแล้วนะครับผมข้อที่หนึ่ง it ก็คือแอลกอฮอล์นะครับ effect แปลว่ามีผลกระทบนะครับ ต่อ ability แปลว่าความสามารถ apostrophe s แปลว่าของความสามารถของบุคคลนะครับ to think ในการคิดนะครับนะ ในการคิดในการ speak ในการพูด and ในการ see things ในการมองเห็นสิ่งต่างๆ อย่าง clearly นะครับ มีผลกระทบ ก็หมายความว่ามีผลกระทบไม่ให้พูดชัดเจน ไม่ให้คิดอ่าไม่ให้คิดได้อย่างได้อย่างชัดเจน หรือว่าคิดได้อย่างลุ่งอะไรอย่างนี้นะครับความว่า clearly ทำให้มึนไปหมดคิดไม่ออกอะไรอย่างนี้นะครับ ความหมายหรือทำให้เห็นไม่ชัดเจนนะครับนะ ถูกหรือเปล่าครับ อันนี้แน่นอนนะครับ ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์นักเรียนก็ตอบ T ไปเลยนะครับ ถูกข้อสอง it is good for cold มันเป็นการดีต่อการเป็นหวัด อันนี้ผิดนะครับนะ มันเป็น bad นะครับ it is bad for cold นะครับ It can destroy the liver นะครับ มันสามารถทำลายตับนะครับ อันนี้ถูกต้องนะครับ It's good for your heart มันดีต่อหัวใจของคุณ อันนี้ผิดนะครับนะ แอลกอฮอล์ it is bad นะครับนะ for your heart อันนี้ผิด It can cause stomach stomach ache นะครับ stomach ache นั่นก็คือ cause แปลว่าเป็นเหตุนะครับ มันสามารถเป็นเหตุให้เกิดโรคกระเพาะอาหารได้ อันนี้ก็ถูกต้องนะครับนะข้อ ห้า โอเคนะครับ คุณครูแปลไวนะครับนะวันนี้ เพราะว่าคุณครูบันทึกคลิปนี่ดึกแล้วนะครับ เที่ยงคืนแล้วนะครับนะวันนี้นั่งบันทึกคลิปอยู่นะครับ เพราะตั้งใจที่จะทำให้กับนักเรียนนะครับนะ คุณครูพยายามรีบนะครับปลีกจากงานประจำของคุณครูเองนะครับนะมากระทำให้นักเรียนนะครับ เพราะนักเรียนร้องขอมาเยอะนะครับนะ คุณครูกระทำไม่ทันนะครับ ก็เลยต้องสละเวลาดึกๆดื่นๆก็พยายามทำให้นะครับนะ โอเคข้อที่สาม Use the phrase นะครับให้ใช้วลีต่อไปนี้ below ด้านล่างนี้นะครับ to make เพื่อที่จะทำ sentences ประโยคต่างๆ ให้ based on นะครับ โดยขึ้นอยู่กับ the text นะครับ ก็คืออ้างอิงจากเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับนะ ตัวอย่างนะครับก็เขียนมาว่า too much alcohol นะครับ การดื่มแอลกอฮอล์เยอะแยะนั้น can make you lose your balance สามารถทำให้นักเรียนสูญเสียการทรงตัวนะครับ นี่คือคำแปล ดังนั้นเขาให้วลีมาว่า lose balance นะครับเขานำมาแต่งให้แล้วเป็นตัวอย่าง เขาให้คำว่า make lung weak นะครับ คือทำให้ปอดนั้นอ่อนแอนะครับ get cold ทำให้เป็นหวัดได้ง่ายนะครับ remove poison นะครับ สามารถที่จะขับสารพิษนะครับนะ give spots ในที่นี้หมายถึงหน้าที่ของตับนะครับนะขับสารพิษหน้าที่ของตับนะครับผมใช่ครับ give spots and a rash นะครับ คือทำให้เป็นผื่นเป็นจุดคันขึ้นมาตามผิวหนังนะครับ damage heart muscle นะครับทำให้กล้ามเนื้อหัวใจนั้นอันตรายนะครับ cause stomach ache problem นะครับทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหารนะครับ lead to death นะครับนำไปสู่ความตาย ดังนั้นวลีต่อไปนี้ก็นำมาเขียนเป็นประโยคได้ดังนี้นะครับผมนะครับอาจจะตัวเล็กนิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ too much alcohol นะครับ การดื่มแอลกอฮอล์มากมายนั้น can สามารถ make ทำ your lung นะครับ ปอดของคุณให้ weak ให้อ่อนแอ People ผู้คนนะครับ get cold เป็นหวัดนะครับ more easily ได้อย่างง่ายง่ายดายขึ้นนะครับ when เมื่อ they drink เมื่อพวกเขาดื่ม too much alcohol นะครับ ดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปทำให้เป็นหวัดได้ง่ายนะครับ The liver นะครับ ตับสามารถ remove สามารถที่จะขับขับนะครับนะขับ poison สารพิษนะครับ ขับสารพิษในที่นี้ก็คือไล่สารพิษออกหรือว่ากรองสารพิษออกนะครับ from the blood จากเลือดนะครับนะ Alcohol can give you spots นะครับ แอลกอฮอล์สามารถทำให้เกิดจุดทำให้เกิดผื่นนะครับ on your skin นะครับ บนผิวหนังของคุณ แอลกอฮอล์นะครับ can damage your heart muscle นะครับ สามารถทำให้กล้ามเนื้อหัวใจของคุณนั้น damage อันตรายนะครับ แอลกอฮอล์นะครับ can cause สามารถเป็นเหตุให้เกิดปัญหาทางด้านกระเพาะอาหารนะครับ stomach problem นะครับ serious stomach problem ก็คือปัญหาทางด้านกระเพาะอาหารอย่างร้ายแรงก็คือปัญหาโรคกระเพาะอาหารนะครับ cause เป็นเหตุ by โดยนะครับ too much alcohol ก็คือดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปนะครับ หรือสามารถ can lead to the death สามารถนำไปสู่การเสียชีวิตได้นะครับผม เพราะฉะนั้นนี่คือคำแปลนะครับ โอเคนะครับนะ คุณครูอาจจะแปลไวนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ย้อนคลิปฟังหลาย ๆ รอบนะครับ นักเรียนก็จะได้ความรู้นะครับ ในแต่ละคำศัพท์ ไปต่อนะครับหัวข้อที่สี่นะครับผม think คือไงให้แง่คิดแก่นักเรียนนะครับผม โดยบอกว่า what is the leaflet trying to tell us นะครับ leaflet ก็แปลว่าใบปลิวนะครับ หรือเอกสารที่เขาพิมพ์ใส่ในกระดาษนะครับนำมาแจกนำมาเผยแพร่นะครับ trying พยายาม to เพื่อที่จะ tell บอก us เรา บอกอะไรนะครับ ใบปลิวนั้นบอกอะไรแก่เรานะครับ what how successful it is แล้วใบปลิวเหล่านั้นนะครับ ประสบความสำเร็จอย่างไรนะครับ successful how อย่างไร how has it affect you effect แปลว่ามีผลนะครับ effect มีผลกระทบต่อคุณ มันมีผลกระทบต่อคุณอย่างไร ให้นักเรียนตอบสามหัวข้อนี้เลยนะครับนะ หัวข้อแรกนะครับนะ ตอบว่าใบปลิวนั้นบอกอะไรแก่เราตอบเป็นตัวแดงๆตรงนี้นะครับ ก็คือ the leaflet is trying to warn people about the bad effects of alcohol ก็แปลว่านะครับใบปลิวนั้นพยายามนะครับที่จะเตือนผู้คน warn แปลว่าเตือนนะครับ people ผู้คน about เกี่ยวกับ the bad effect นะครับก็คือผลกระทบอย่างร้ายกาจนะครับ of alcohol ของแอลกอฮอล์ข้อที่สองข้อที่สามนะครับมันมีมันคือความสำเร็จอย่างไร และมีผลกระทบต่อตัวคุณอย่างไร ตอบได้เป็นอย่างนี้นะครับ นั่นก็คือ I think it is very successful ฉันคิดว่ามันเป็นความสำเร็จอย่างมากเลยนะครับ I didn't know that ฉันไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่าแอลกอฮอล์นั้น can have so many bad effects สามารถที่จะให้ผลกระทบอันเลวร้ายอย่างมหันต์นะครับ ต่อ on our body ต่อร่างกายของเรา I knew นะครับ that ฉันทราบมาว่า it can affect มันสามารถมีผลกระทบต่อ brain ต่อสมองนะครับ but I didn't know that แต่ฉันไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่ามัน too much alcohol can harm the liver ว่าการดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปนั้นนะครับ สามารถทำให้ตับนั้นเกิดอันตรายนะครับ harm harm แปลว่าอันตรายนะครับ เกิดอันตรายต่อ liver นะครับ ต่อตับแล้วก็ต่อ stomach นะครับ ต่อกระเพาะอาหาร and ต่อ the heart นะครับ ต่อหัวใจ too ด้วยเหมือนกัน I think ฉันคิดว่า we should นะครับ เราควร all be very careful นะครับ we should all be very careful ก็คือโปรดระมัดระวังนะครับนะในทุกๆกรณีนะครับ all be very careful with something like that ด้วยนะครับบางสิ่งบางอย่างเหมือนที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ like that โอเคไหมครับ นี่คือสำนวนการแปลของคุณครูอภินันท์นะครับผม แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคที่แปลและโขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับ คุณครูไปข้อที่ ห้า เลยครับผม ข้อที่ ห้า เขาบอกว่า work in group นะครับ ให้นักเรียนทำงานกันเป็นกลุ่มนะครับ ให้ collect ให้สะสม information ข้อมูลนะครับ about เกี่ยวกับ smoking การสูบบุหรี่นะครับ and และ how it affects our health และวิธีนะครับนะที่มันมีผลกระทบต่อสุขภาพของเรา Present it to the class และก็นำนะครับนะข้อมูลที่รวบรวมได้นั้นมานำเสนอต่อเพื่อนหน้าชั้นเรียนนะครับผมนี่คือคำแปล คุณครูก็สรุปมาให้สั้นๆ ดังนี้นะครับว่าพิษภัยของการสูบบุหรี่นั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาฟังสดๆเลยนะครับ คุณครูจะแปลให้ตอนนี้นะครับผม Smoking การสูบบุหรี่ is very dangerous เป็นอันตรายอย่างมากนะครับ It can cause มันสามารถเป็นเหตุ cancer ให้เกิดมะเร็งได้นะครับ Cancer can kill you นะครับ มะเร็งนั้นก็สามารถที่จะฆ่าชีวิตของคุณได้นะครับ Smoking can also cause heart disease นะครับ แล้วกระนั้นแล้วกระนั้นนะครับนะ การสูบบุหรี่นั้นนะครับ สามารถที่จะเป็นเหตุให้เกิดโรคหัวใจนะครับนะ heart disease นะครับ disease นะครับ That is when นั่นก็คือเมื่อนะครับ the heart doesn't work เมื่อหัวใจไม่ทำงานนะครับ as well as ก็คือทำงานได้ไม่ดีนะครับนะ it should เท่าที่มันควรจะเป็นนะครับนะ เพราะการสูบบุหรี่นะครับทำให้ทำให้หัวใจนั้นทำงานไม่ดีนะครับ เท่าที่มันควรจะเป็นนะครับ Smoking make clothes smell นะครับ นอกจากนั้นนะครับที่เราเห็นภายนอกนะครับ การสูบบุหรี่นั้นทำให้เสื้อผ้านั้นมีกลิ่นนะครับนะมีกลิ่นก็คือกลิ่นเหม็นนั่นเองนะครับ หรือไม่ก็ it make teeth yellow นะครับทำให้ฟันของผู้สูบนั้นสีเหลืองนะครับนะที่เห็นชัดเจน And it also makes people less fit นะครับ fit แปลว่ามีความเพียบพร้อมมีความสมบูรณ์ทางด้านร่างกายนะครับ less แปลว่าขาดขาดความสมบูรณ์ทางด้านร่างกายนะครับนะก็คือทำร่างทำให้ร่างกายไม่ fit and firm นั่นเองนะครับ ถ้าแปลให้ให้ทันสมัยหน่อยนะครับ Smoking is also very addictive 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 แปลว่ายาเสพติดนะครับนะ การสูบบุหรี่นั้นเป็นยาเสพติดชนิดหนึ่งนะครับนะ So ดังนั้น it can be มันสามารถนะครับ very difficult to stop นะครับ มันสามารถยากนะครับ มันสามารถยากต่อการที่จะหยุดสูบ ก็หมายความว่ามันยากเหลือเกินนะครับนะในการที่จะหยุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถึงแม้ ข้อมูลที่คุณครูหามาว่ามันยากนะครับแต่ถ้าจริงๆแล้วมันอยู่ที่ใจนะครับนะถ้าใจของผู้สูบบอกว่าหยุดเลยนะครับมันก็หยุดนะครับนะหยุดได้นะครับทุกอย่างอยู่ที่ใจนะครับนะภาษาพระบอกว่ามโนบุพังมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยานะครับนะทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ใจนะครับใจเป็นเหตุนะครับนะแต่ใจตั้งใจที่จะหยุดมันก็หยุดได้แหมวันนี้คุณครูพูดธรรมะเลยนะครับ ไหนๆก็บวชเรียนมาหลายปีนะครับนะธรรมะยังอยู่ในหัวใจนะครับยังสามารถนำมาพูดได้ตลอดเวลานะครับผม โอเคครับเป็นนั้นว่าจบหน้าที่ แปดสิบเก้า นะครับ ไปต่อในหน้าที่ เก้าสิบ กันเลยครับซึ่งเป็นแบบฝึกหัดนะครับนะนะครับนะจบบทที่แปด เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับไปต่อกันหน้า เก้าสิบ นะครับทำแบบฝึกหัดกันเลยครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.